นี่นี่ไอ้บิ๊ก
แคปแคป
วันนี้เราอยู่ในเกมอะไรครับ
อยู่ใน Fall Guys Season สี่นั่นเอง
ว้าวเป็นซีซั่นสี่แล้วนะ
เออรอบก่อนจากซีซั่นสามหมดเลยนะ
ซีซั่นสามได้เล่นไปนิดเดียวเนาะมุงก็ยังไม่ได้เลย
เออยังไม่ได้สักมงเลยไม่ได้เรามาเอามงจากซีซั่นนี้แทนไว้บอส
อ่าโอเคก็รู้สึกว่าจะมีด่านใหม่อัพด้วยนะด่านเนี้ยไอ้ไอ้ซีซั่นเนี้ยนะ
มีอัพทุกซีซั่นนั่นแหละแต่แค่เราไม่ได้เล่นเฉย
อืมก็เล่นเลยดีกว่าไป
ๆใช่ไอ้บอสมึงไม่ใส่กางเกงไหนอะบอส
อืมทำไมมันโป๊อ่ะ
ไม่เดี๋ยวมันแบบเฮียไส้เลือดเลยด้วย
<laughs> ได้ได้ได้โอเคเรียบร้อย
เรียบร้อยโอ้โห ฟุ้งฟิ้งเชียว
เรียกว่ารัดไส้ซะแน่นเลย
โอเคก็จากซีซั่นสามที่เราไม่ได้สักมงเลยบอสก็ซีซั่นนี้หรือว่าอันนี้ก็เป็นเปิด อี พี หนึ่งอย่างเป็นทางการเลยเนาะ Fall Guys ซีซั่นสี่อะ
ใช่
ใช่ก็ขอสักมงหนึ่งเลย
<laughs> ได้แหละได้แหละไม่หัวมึงเงาขนาดนั้นตัวจริงหัวล้านไม่ได้คุณ
ไม่สีแบบ metallic metallic
<laughs> ชวนคุยหน่อยดิบิ๊กบิ๊กชวนคุยหน่อยดิ
นั่งเงียบๆไม่เป็นเหรอคุณคุณนั่งเงียบๆไม่เป็นยังไงอันนี้มาเลยเนี่ย
ยังไม่ขึ้นเลย
ขึ้นแล้วเนี่ยยี่สิบหกทับหกสิบแล้วเนี่ย
ยังไม่ขึ้นกูยังไม่เห็นอ่ะขึ้นแล้วขึ้นแล้วโอเคเตรียมพร้อมเตรียมพร้อม
ว่ารอบนี้อาจจะชิลก็ได้นะเว้ยบอสมีแต่แบบพวกผู้เล่นใหม่อยากมาเล่นซีซั่นสี่อย่างเงี้ยบอสแล้วเราก็แบบว่าเป็นผู้เล่นที่แบบว่าเก่งกล้าในระดับหนึ่งอะเนาะ
โอ้เรียกว่าเก๋าอะ
เออเก๋าเก๋าเก๋าเกมเหรอ
เก๋าเลย <laughs> ก็เล่นต่อดิ
มึงมึงต้องเป็นคนตบไปจริงๆเว้ย
ก็ตบไม่ถูกไงก็ตบเองก็ได้
ไม่ไม่ใช่หมายถึงว่ามึงต้องตบแบบว่าเอาเก๋าเกมเหรออะไรอย่างเงี้ยบอส
อ่ะเออมึงตบไปแล้วอะ
ก็มึงไม่ตบอ่ะมึงเงียบอ่ะไอ้เหี้ยเหี้ยแม่งปัญญาอ่อนมาไว้เหี้ยเนี่ย
เหี้ยแม่งแค่ไม่เล่นมุกด้วยก็โดนด่าแล้วเฮียเหมือนโดนด่าง่ายก็ไม่รู้ช่วงนี้
เฮ้ยผมเล่น Fall Guys แล้วผมแบบอารมณ์ไม่ค่อยดีนะคุณวัดคุณมากงกงเก่าๆกับผมนี่ผมแบบซัดหมดนะมึงเห็นน้ำตรงนั้นไหมอยากล่วงไปกับกูไหมตรงนั้นอ่ะเดี๋ยวกูพาไป
โอ้ ไม่ไม่ เนี่ย
โอ้ยบอส skin ใหม่เต็มไปหมดเลยดูคนเขาใช้ก็ดิอะไรก็ไม่รู้อะ
สูตรก็กินฟรีทั้งนั้น
เฮ้ยอย่าดันครับอย่าดันครับ
โอ้ยล่วงเลยเนี่ย เฮ้ยกูเจอบิ๊กแล้วไอ้เบรกโอ้ตัวตัวมันเงาเลยขนาดนั้น
metallic metallic
โอ้ยอย่าเบียดอย่าเบียดอย่าเบียดเขาเรียกว่าไหลไปตามฝูงชนไปอย่างเงี้ย
เอ้ยกูมาผิดด่านโอ้ my god ไปเนี่ย
บิ๊กรอด้วยบิ๊กรอด้วยโอ้โห
ไปแล้วกูไปแล้ว
เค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 ไม่เอาตกด่านแรกนะไม่เอานะอุ้ยเออโอเคก็จะถึงแล้วดิใช่ไหมจะถึงแล้ว
ใช่ใช่จะถึงแล้ว
อู้อู้โอเคบิ๊กอยู่ไหน
โอ้
ข้อแล้วนะโอเค
บอสบอสบอสกูไหลมาไกลมากเลย
เอ้ยได้ทันทันทัน
ยืบยืบ
จะได้ไปไม่ได้มึงอะโอเค
มีคนบังหน้ากู
เอ้ยไอไอตัวนั้นเป็นชุดนี่เลยนะเว้ยของอ่า Battle Pass แบบไม่เล่น Battle Pass ในเกม
เกมนี้มี pass ด้วยเหรอ
เออ pass อันสุดท้ายอ่ะ
โอ้เหมือนแบบ Genshin อะไรอย่างเงี้ยป่ะ อาร์ วี อะมันจะมีแบบระบบ pass เนาะ
ใช่ครับผม
ต่อเกมนี้มีด้วยเหรอเนี่ย
มี
หลอกแดกตังค์
<laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไอ้สัสมันไม่ต้องเติมมันเนี่ยมันฟรีไม่ใช่หรอไอ้ pass อะไรไง
เอาฟรีเหรอ
เอ
โทษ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 นึกว่า
อ
pass เสียตังค์สิ
โอ้ยด่านน่าเล่นเต็มเลยอ่ะแต่เราก็คงโดนแต่ด่านเดียวก็
แต่ <laughs> คุ้นเคยเฮี้ย
แม่งจะเปลี่ยนซีซั่นมาจากเฮียอะไรเนี่ยเดี๋ยวเดิม
มึงไม่รู้เหรอเกมนี้เขาเปลี่ยน season มาเพื่อ up skin นะแบบ
แค่นั้นเองเหรอ
เออ skin แบบตอนนั้นแบบชุดแบบพวกนักรบอะอัศวินแบบตะวันตกตะวันออกตะวันอะไรเว้ยเอ้ยเฮีย
โอ้ยเอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรประมาณตะวันตกตะวันออกอะไรอย่างงี้นะพี่
เออมาแล้วแหละเดี๋ยวค่อยเซ็นเซอร์เอา
ไอ้เฮียกูไปไม่ได้เลยมาดูเฮ้ยอย่าชนดิ เฮียไม่ติดกระโปรงอะน้อง เฮ้ยไอ้เฮียดึงกูโอ้โหไอ้นี่กูไม่อยากจะฆ่ามึงนะไหนพี่อยู่ไหนวะ
อยู่หลังมึงอะไอหัวแดงนี่มัน skin ไหนวะเนี่ยทำไมคนใช้เยอะจังเลยวะไอผม
skin แจกเหมือนกันครับสมมติ skin แจกเออไม่เล่นแต่ skin แจกพวกนี้จนเนี่ย
แต่แต่แต่ที่มึงเล่นนี่มึงแทบไม่มี skin เลยนะ
<laughs> ทำไมทำไมต้องใช้ skin ด้วยอ่ะก็เล่นเฉยๆก็ได้ป่ะ
skin นะบทออ status เลยแบบ
โอ้ยเอาเตตัดเลยเหรอ
เออเฮ้ยเหมือนไม่ทันเลยว่ะทำไมรู้สึกเดี๋ยวนี้มันเร็วจังวะพวกเฮียเนี่ย
มันยาอ่อน มึงช้าหรือเปล่า
ไม่รู้ว่าโอ้ยโอ้ยแหลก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 กูแหลกกูแหลกบอสกูแหลก
เออเอ้ยบิ๊กมึงไม่ทันแน่เลยอ่ะบิ๊กมันกรูเข้าไปเต็มเลยบิ๊กไอ้
ทัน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 กูนับคนแล้วกูนับคนแล้วถ้าไม่
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ไอ้บอสบอสบอสเรียบร้อยเจอกัน
<laughs> อะไรของมึงวะ
โอ้ย warming เสร็จสิ้นแล้ว
เฮ้ย มองวิ่งพอ มึงยังจะมาเก๊กอีกไอ้เหี้ยอยู่นิ่งๆนะน้องดูพี่ก็ถือว่าดีนะมึงตกไปเลยจะได้บอกว่าไม่ต้องมาแย่งมงกับกูไงเดี๋ยวกูได้เล่นด่านใหม่ด้วยรู้เปล่า
<laughs> จริงอ่ะ โอ้โหตายห่าแล้วแต่บอสแต่ว่าด่านนี้มึงแช่มชองอะ
ใช่ครับผมเรียกว่าถนัดอะบัคคดีเวอร์เจ็ดเลยดิดัง
ใช่มันจะได้ไปเจ็ดแล้วแบบเวลาเข้าเส้นชัยแล้วกดโชว์ได้ป่ะกดโชว์บ้างเลย
เออแบบชอบ
Let's go let's go let's go
นี่เป็นไงเป็นไง เรียกว่าแบบว่าแบบความเร็วอะแบบเป็นทางลัดนะนะ
โอ้ยถ้ามึงจะเร็วมึงควรถึงแล้วไอ้เหี้ยมึงจะวนทำไมหลายรอบอ้าวเอ้ย
เว้ย ให้เสียวเล่นให้เสียวเล่น
เดี๋ยวมานั่งดูมึงเล่นก็สบายเหมือนกันเดี๋ยวเดี๋ยวรอบหน้ากูเข้ามากูตกตั้งแต่รอบแรกได้ป่ะเดี๋ยวกูนั่งดูมึงเฉยนั่งเชียร์
เราไปทำตัวอย่างนั้นนะเฮ้ยมันเบียดกันเยอะจังวะฮะ อุ้ย
โอ้ยตายตายตาย
มันคนมันเยอะเกินน้อง
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวเอาจริงมึงเล่นให้มันดูแบบ smart เลยเดี๋ยวว่ามึงแบบโอ้โหคือคนดูอย่างเงี้ย
ได้ได้ได้ เอ้ยเนี่ย
เวลาคนมาดูมันจะเห็นเนี่ยดูดิคนมาดูมันจะหงุดหงิดด้วยแบบว่าโอ้โหตรงนี้กูโดดผ่านแล้วแล้วมึงมาโดดโชว์อย่างเงี้ยแล้วดูดิตรงนี้มันไปได้ไหมเนี่ยมึงไปเนี่ยฮะ
โอ้ โอเคไปไปไปออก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 
เนี่ยการแบบว่าการเล่นเกมให้คนอื่นดูอะว่าเอาจริงมันต้องแบบว่ามีความแบบเรียกว่าไงอะ ความฉลาดในระดับหนึ่งนะไม่งั้นแบบคนดูก็จะหงุดหงิดไปแบบว่าไอ้เชี่ยนี่มันทำอะไรของมันวะนึกออกปะ
โอ้โหตกเร็วกว่ากูอีก <laughs> เจ้าชนเนี่ย
กูอยากเล่นไปเนี่ยว่าไทเซอร์ท็อปแบบ
อ่าได้ได้ แล้วกูเปลี่ยนชุดบ้าง
อ่ะ อ๋อบอสกูไม่มีขาไทเซอร์ท็อปอะบอส
เอาจริงอ่ะเอาเอาคล้ายๆไปแล้วคล้ายๆโอเคเรียบร้อยนี่นี่กูเป็นหมัดมันก็เลียงเว้ย
โอ้ยกระจอกเนี่ยมันก็เรียนนี่ของกูหมัดไทเซอร์ท็อป เคยอ่านบริษัทบากีไอ้เหี้ย
มันมีด้วยเหรอ
มีเคยอ่านบากีปะเนี่ยบากียูแบบว่า
ไม่มี ไม่เคยอ่านอ่ะไม่มีไม่ใช่เหรอ
หมัดไทเซอร์ท็อปอะเดี๋ยวแม่งแบบชาร์จแบบพุ่งเข้าใส่อะนะ
เคยเจอไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยคือแบบว่าถ้าเกิดว่าไปก๊อปพวกแบบหมัดตั๊กแตนหมัดนกกระเรียนอย่างเงี้ยมันเป็นพวกแบบสัตว์แบบออนแอร์อะ
อ่าครับผม
เออพี่พระเอกเราก็เลยแบบซัดไปเลยหมัดไทเทอร์ท็อปไปบอสเดี๋ยวไปแปะ insert ขึ้นไปให้ดู
โอ้โหไอ้นกกระเรียงก็เก่งแล้วมั้งนกกระเรียงแบบนกยุงอะไรอย่างเงี้ยมันก็เก่งแล้วปะ
ไม่เก่งไม่เก่งไม่เก่ง
โอ้ยอย่างงี้คือว่าแบบนกกระเรียงสู้กับเซลท็อปนี่แบบไม่ไหวเลยใช่ปะ
คนละรุ่น
เนี่ย
ก็เดี๋ยวตอนนี้จะเอาจริงเลยนะเพราะว่าแบบว่าพอใส่ชุดนี้แบบว่าเดี๋ยวมันจะเสื่อมเสียชื่อเสียงของไซเทอร์ท็อปอะเนาะเอาจริงสักหน่อยแล้วกัน
อ๋อ เนี่ยเดี๋ยวกูเอาเล่นๆแล้วกันชุดนี้ <laughs> คงไม่ไม่มีแล้วเสียแล้วชุดนี้
เอาอะไรบอส
ครับผม
ด่านใหม่ปะวะ
ไม่ใหม่อะสิ
ไม่ใหม่ละ
<laughs> อันเดิมเลยนะบิ๊กแฟน
โอ้ยอย่าเล่นด่านใหม่อ่ะบอสด่านใหม่อ่ะ
เออเดี๋ยวมันก็มีมาให้เลยอ่ะ
แล้วถ้าเกิดเราไม่ผ่านตั้งแต่ด่านแรกเราจะได้เล่นยังไงวะบอส
มึงก็ผ่านดิ
อืม
อืม
เฮ้ย ไม่ใช่ด่านใหม่จริงเหรอ
เอออุ้ยเฮ้ยเหมือนใหม่เลยเหมือนใหม่เลยใหม่ใหม่ใหม่นิดหน่อยใหม่นิดหน่อย
โอ้ยมันเป็นโอ้โอ้โอ้ มันเป็นเส้นชัยด้วยบอส
โอ้ มันก็ต้องมีเส้นชัยสิวะ
เฮ้ยฉลามมันเยอะจังว่าสวยอะอยากได้จัง
ฉลาบอลเล่นนะครับฟรีเหมือนกัน
ฟรีเหมือนกันนะเนี่ย
โอ้ยด่านนี้อ๋อกูจำได้แล้วโคตรยากเลย
ด่านใหม่ไหมเคยเล่นเดี๋ยว
เคยเคยเคย นี่เฮ้ยกูนำเลยกูนำเลยไอพี่อยู่ไหนวะเฮีย วิ่งมายัง
กูนำหน้ามึงจนมึงมองไม่เห็นกูแล้ว
โอ้เร็วขนาดนั้นเชียวเฮ้ยไอ้เฮียนี่โดดมาจากไหนอะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โปไปไหนน้อง
อ๋อมันมีลมด้วยอ่ะ my gosh
เฮ้ยโอ้ยพอดีเลยว่ะเฮียโดนผลักเข้ามาผมนี่โดนดีจริงๆเลยนะเนี่ยนี่กูจะถึงเส้นใจนะในบิ๊กนา
เย้ ไปแล้วไปแล้ว อูฮ่าวิธีห้าวิธีห้าวูฮ่า
อุ้ย อืม ไม่น่ารีบเลย
ยา
<laughs> เอาถึงความกลัวเอ้ยเอ้ยไปไงอ่ะหู หู อุ้ยเอาได้ด้วย
โอ้สุดทุกหูลูกตาเลยเว้ยบอส
เอ้ยกูอยู่เอาเฮ้ยกูว่า
บอสใจเย็นใจเย็นทั้งสี่สิบคนเนี่ยเราค่อยๆโดนเนี่ยปื๊ด
มึงมึงมึงได้เล่นหลมป่ะไม่ได้เล่นเหรอ
เล่นดิ you can see me โอเคเข้านะบอสให้รอเปล่า
อุ้ย ไม่ต้อง
โอเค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 
โว้ยโอ้ยนี่ลมกูเล่นไม่เป็นอ่ะเล่นไงวะ อาชีพ
มันไอ้ลมอะมันคือการที่เราปล่อยตัวไอ้บอสแล้วพอเราถึงจุดที่เราจะ landing ลงอ่ะให้เรากดสไลด์ไว้บอสแล้วตัวมันจะไปข้างหน้าไว้บอส
อ่าเฮ้ยอันนี้มึงว่ากูรอทันปะ
ทัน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 กูเคยรออยู่
เอ้าไอ้นุ่น
แต่ถ้าเกิดกระโดดไปเลยก็ได้นะกระโดดไปเลยเอ้ย
ไม่เอาอ่ะเดี๋ยวล่วงมันจะไม่ทันนะ ค่อยๆก็ได้ <laughs> เป็นคน
ไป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 
เป็นคนไม่รีบจริงๆก็ได้เมื่อกี้ <laughs> เฮ้ยตัวนี้อุ้ย skin สวยจังเลย เฮ้ยไอหัวดิสโก้ หัวดิสโก้
ดันมันเข้าไปบอสดันมันเข้าไป
เข้าไปเข้าไปเออไอยอย่าเพิ่งนกกระดี่นี่เหรออย่าเพิ่งไปชดตกมัทา เฮ้ยไอไอเรื่องนกคู่มันจะเอากูอะ
เออมาจ้องหน้ามึงเลย
เอาไหมอะเอาไปล่าเอาไปล่า เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เอ
โอ้ยบอสไอ้บอสบอสเข้าบอสสิบวิไอ้บอส
อ <laughs>
ไอ้เฮียเล่นไม่ดูเวลาเลย
ลืม
เข้ามาไม่ครบโควต้าด้วยด่านมันยากขนาดนั้นเลยเหรอบอส
อืมมันก็ไม่ยากอะโอ้โห
โอ้โห
โอ้โห แล้วพวกเราเก่งเกินไปว่ะบิ๊ก
เก่งไหมเหรอ ก็ถ้าเกิดว่าใช้คำว่าพวกเราอาจจะไม่ไม่ถูกนะแต่ถ้าเกิดใช้คำว่าทำไมไอ้บิ๊กมันเก่งจะวางไงจะถูก
อืม <laughs> ทำไมต้องอย่างนั้นด้วย
ก็ก็ก็มึงไม่เก่งอ่ะ
โอ้โอ้เนี่ยถือว่าผมได้แก้ตัวเลยนะด่านนี้
ไหวหรือเปล่าคุณบอส
อืมไหวครับผมคือด่านนี้นะไอจุด point หลักของด่านนี้นะทำไงถึงจะผ่านไหม
ครับ
ความเร็วไงล่ะ
เฮ้ยเฮีย เป็นปรัชญา
แค่เราไปถึงก่อนแล้วก็จะได้แล้วเว้ยบิ๊กสบายแล้ว
โอเคโอเค โอ้ยไอ้บิ๊กมันเก่งเกิน
นี่ไงนำโด่งเลยคือ
จมูกโด่งเลยเย้เย้เย้
นี่ครับผม
โอ้ยบอสกระโดดแบบแบบไม่มีความลังเลใดๆเลยเหรอ
ใช่ครับผม
เย้อ๋ออ๋อตายตายกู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 ตาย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 
เฮ้ยไหวปะเนี่ยไหวปะเนี่ย
สบายครับผมไม่ต้องห่วงกูห่วงตัวเองกับมึงไงสัตว์
อุ้ยล่วงโอ้โหชนกู
บอสเจอกัน
เฮ้ยไปแล้วเหรอ
ไปแล้ว
เฮ้ยเร็วจังอ่ะอ๋อมันล่วงไอ้เหี้ยจังเฮ้ยไอ้ไอ้โอ้โหบิ๊กกูโดนแกล้งบิ๊ก
ไอ้บอสโดนบูลลี่เหรอ
เออมันดึงกูแล้วมันล่วงเลยไอ้สัตว์นี่เอ้ยเอ้ยเอ้ย ไอ้บิ๊กทำไงดีอะบิ๊กบิ๊ก
ไอ้บิ๊กทำไงดีอะบิ๊กบิ๊ก
กูติดตรงเนี้ยบิ๊ก
โดดไปโดดไปโดดไปดันโดดไปดิโก้โอ้เมื่อกี้โดดไปก็ทันแล้ว
ไอ้เหี้ยกูโดนแกล้งอ่ะไอ้เหี้ยเนี่ยไอ้เหี้ยนี่เลยเนี่ย
โอ้ไม่ไม่ไม่มึงโลกกลับไปแกโดดไปก็ทันแล้ว
โอ้ไม่โลกก็แย่แล้วโอ้โหเหี้ยนี่กูจำชื่อไปแล้วนะไอ้สัตว์เจอกูแค่นั้นแหละ
แม่งโลกชิบหายไอ้เหี้ย
โอ้ยเหี้ยมึงตกก่อนกูตลอดเลยไอ้สัตว์ปากดีจังวะ
เป็นเกี่ยวเลยตกไม่ตก
เกี่ยวดีสัตว์นี่กูยังไม่รู้นะมึงตกตรงไหนมึงอาจจะตกทุเรศกับกูก็ได้ใครไม่รู้
ไม่ไม่ไม่กูแบบว่าชุลมุนอะวะช็อตชุลมุนอะ คือถ้าเป็นกูขึ้นไปอยู่ข้างหน้าแบบมึงนะกูถึงเส้นชัยแล้ว
อืมกูเอายังทำไม่ได้เลยเหี้ย โอเคครับก็สำหรับวันนี้ก็แค่นี้เองนะ
ใช่แค่นี้แหละ
ใช่ก็มาเล่นกันขำๆเหมือนเดิมเปิดสกลางใหม่ซีซั่นสี่
ครับเหมือนเดิม เล่นไม่เอาอะไรทั้งนั้นอะ
เล่นเพื่อสุขภาพอ่ะ
กูกูกูอยากแบบมีเหมือนช่องอื่นบ้างแต่บอลที่แบบว่าเขาเล่นเสร็จปุ๊บเขาจะเขียนแปะไว้ข้างๆแบบว่าวันนี้หนึ่งโมงห้าโมงสิบโมงอะไรเงี้ยเขาทำกันยังไงวะ
โอ้แบบถึงสิบเลยเหรอแต่ละคนอ่ะปกติอ่ะ
เออบางบางบางคนแบบว่าเขานับตั้งแต่เขาเล่นครั้งแรกเลยว่าแม่งมงเขาเป็นแบบจะพันอันแล้วอะบอลเคยเห็นอะ
โอ้โหอย่างนี้ถ้าเกิดว่าสมมติกูได้วงขึ้นมามึงติดให้กูด้วยเลยว่าขอแบบหนึ่งใหญ่ๆเลยนะแบบเต็มหน้าจอเลยนะ
<laughs> แบบหนึ่งแบบเต็มแบบบึก
เออโอเคครับก็สำหรับใครที่ชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้พวกเราด้วยนะครับ
แล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์ติชมเพื่อให้พวกเราไปพัฒนาในคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ แล้วก็มีแฟนเพจด้วยนะ อย่าลืมไปกดไลค์ด้วย
ใช่ฝากกดไลค์แฟนเพจของพวกเราด้วยนะครับ
ใช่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 จะได้ไม่พลาดข่าวสารที่มีข่าวสารไหมวะ มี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 ข่าวสาร
มีมีมีอาจจะลงเป็นไลฟ์สไตล์พวกเราไหมที่เขาชอบลงกันอะ
ใช่อ๋อไลฟ์สไตล์อ่ะแบบเข้าเช้าเข้าเย็นเข้ากลางวันเข้าดึกเข้าอะไรอย่างเงี้ย
เออ ใช่ <laughs> จะลงขนาดนั้นเลยโอเคครับก็สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ
สวัสดีครับ